สวัสดีค่ะกิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำกัน วันนี้วันที่ 16 มกราคมนะคะ มาดูกันที่ Time Frame Daily นะวันนี้กรอบราคา Daily วันนี้เซ็ตตัวใหม่แล้วนะครับ บอก Weekly ก่อน เพราะว่าเมื่อวานเราวิเคราะห์ให้ไปแล้วช่วงบ่ายๆกับช่วง Let Trade Live ตอนกลางคืนนะคะสำหรับพี่ๆที่ติดตามใน Let Trade Live ช่วงตอนกลางคืนเนาะก็น่าจะได้กำไรไม้ sell ไปแล้วเนาะมันถึงจุดที่ต้องเก็บระยะ TP1 นั่นเองนะ โอเค แต่ว่าวันนี้มีโอกาสไปถึงไหนเดี๋ยวมาดูกัน กรอบของchannel ราคาเนี่ยค่ะระดับ weekly คือระหว่าง 2088 กับ 1972 แต่ว่า Channel Daily นั้นวันนี้เซตตัวแล้วนะคะ อยู่ที่ 2062.17 กับข้างล่างนะคะ อยู่ที่ 2013.28 และวันนี้สิ่งที่เราเห็นเกิดขึ้นก็คือแท่งสีแดงเนี่ยมีสัญญาณของ ลูกศรกดแท่งราคาแท่งนี้นะคะ หมายความว่าแรงขายมาค่อนข้างเยอะที่ Time Frame Daily นั่นเองนะคะ ก็ติดตามกันดูว่าวันนี้ทั้งวันจะกดดันทั้งวันหรือเปล่า แต่โดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นแบบนี้ก็จะกดลงทั้งวัน แต่สิ่งที่เราเห็นนะคะก็คือตอนนี้ราคาลงมาอยู่ตรงกลาง channel อีกแล้ว หลังจากเมื่อวานพยายามปีนขึ้นไปใกล้ 62 อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ ไม่ผ่านบริเวณนั้นนั่นเองนะคะแล้วตอนนี้กำลังกดราคาลงมา test ที่บริเวณ EMA 50 นะคะของ Time Frame Daily นั่นเอง มาติดตามกันต่อว่ามีโอกาสที่จะลงมา test กรอบล่างของ Daily ที่ 2013 หรือเปล่า มาดู 4 ชั่วโมง กรอบราคา 4 ชั่วโมงนะคะ เมื่อวานเซตตัวอยู่ระหว่าง 2058 กับ 2043 ขอโทษค่ะ 2049 นะคะ ก็เมื่อวานก็ ใน Time Frame M15 นะคะกี้บอกว่าถ้าราคาลงมา test EMA 50 แล้ว rebound ขึ้น แล้วไม่สามารถขึ้นไปเหนือ 2058 ก็เป็นจังหวะ sell สั้นๆได้นะครับ ระยะที่เราแนะนำว่าให้เก็บกำไร จุดแรกเมื่อวานบอกว่า TP1 ให้เก็บบริเวณ 2045 เนาะ แล้วก็ TP ที่ 2 กี้แนะนำตรงนี้นะ 2028 นะคะทุกคน แต่เราจะบอกว่าสุดระยะสวิงรายวันวันนี้สุดอยู่ที่บริเวณ 2032 ก็คือมันยังอยู่ระหว่าง TP1 ไป TP2 นั่นเอง แรงขายเยอะขนาดนี้เนี่ยก็ นะจะย่อตัวก่อนหรือเปล่านั่นเองนะคะ ก็แนะนำว่าใครที่เก็บกำไร TP1 แล้วก็เอาเงินเข้ากระเป๋าไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ดูจังหวะอีกทีในการที่จะ เข้า sell ตามแล้วไปเก็บ TP2 หรือเปล่านั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อที่ 4 ชั่วโมง ที่ 4 ชั่วโมงอ่ะแท่งราคาแท่งนี้ก็เป็นมีสัญญาณกดดันราคามาฝั่งขาลงนะคะ แล้วก็จะวิ่งอีกอยู่ประมาณ 1 ชั่วโมงอ่ะก็ติดตามดูนะคะเพราะว่าตอนนี้แท่งราคากำลังลงมา test LMA 200 นะคะ ที่ time frame 4 ชั่วโมง ซึ่งเป็นบริเวณที่ LMA 200 ตัดกับ EMA 50 นั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งมันก็เป็นแนวรับอันหนึ่งนะ ถ้าแท่ง 4 ชั่วโมงแท่งนี้ test แล้วอาจจะแหลมลงไปถึงสุดระยะสวิงหรือว่า จุดที่เราบอกว่ามีโอกาสเป็น TP2 ได้คือ 2028 ถึง 2029 เนี่ย บางทีมันอาจจะไปเลยหรือว่าบางทีมันอาจจะ test บริเวณนี้ไม่ผ่านแล้วมันจะย้อนขึ้นไปก่อน แล้วมันค่อยลงมาใหม่ โอเค มันเป็นได้สองแบบก็ทีนี้ก็พิจารณา ตามเขาเรียกว่าอะไร ตามใจคุณอะว่าคุณอยากจะตามตรงนี้หรือว่าเอ้ยเก็บดีกว่าอะไรอย่างงี้นะ <laughs> โอเค แต่ถ้าเป็นมุมมอง 4 ชั่วโมงก็คือ ถ้ามันลงมา test EMA 50 แล้วราคาเริ่มขอโทษ EMA LMA 200 แล้วมันเริ่มชะลอ มันมีโอกาส rebound ขึ้นมา test support ที่ turn มาเป็น resistance ได้นะครับ ที่บริเวณ 2049 ด่านแรกนะ แต่ถ้าราคาไม่ผ่านบริเวณนี้หรือปีนขึ้นเหนือ 2049 ไม่ได้ มันถึงจะกดราคาลงมาข้างล่างให้สุดๆนะครับ ซึ่งสุดๆระยะสวิงรายวันเราบอกไปแล้วว่าตรงนี้ 20 เท่าไหร่เนี่ย มองไม่เห็นเลย 2039 แล้วก็ถัดลงมานะครับ ก็คือระดับนี้ 2029 นะครับ อันนี้คือเล็งไว้ประมาณนี้ แต่ความคาดหวังจริงๆก็คือลงไปนู่นเลย 2013 ไป test เลยข้างล่างเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นมุมมองยาวโครงสร้างนี้ยังอยู่นะคะทุกคน แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ไปดั่งใจคุณ เพราะว่าเวลาชนระยะ ต่างๆ มันก็มีการ ย้อนตัวกลับของราคาได้ชนแบบ support สำคัญอะไรอย่างเงี้ย อ่ะดูโครงสร้างนี้นะ โครงสร้างนี้ยังไม่เสียนะคะ ก็คือถ้ามุดลงใต้ LMA 200 ได้อีกรอบหนึ่งก็ไปยาวได้นั่นเองนะครับ turn เป็นขาลงเต็มตัว แล้วจุดที่เราจะหวังกำไรถัดไปเราก็จะไปหวังรอที่ ฟิโบนัชชี50 นะคะ หรือว่ากรอบล่างของระดับ weekly ที่ 1972 กับฟิโบนัชชี61.8 นะครับ โอเค อันนี้คือมุมมองยาว แต่ว่าระยะสั้นๆเนี่ยดูก่อนนะคะว่าผ่าน LMA 200 หรือเปล่านั่นเองเนาะ โอเค ประมาณนี้นะครับ น่าจะเห็น คอนเซปต์การเทรดวันนี้แหละว่าลูกค้าไม่ใช่ลูกค้า <laughs> นักลงทุนนะคะ น่าจะมีการแบบว่า พอราคามันสูงระดับหนึ่งแล้วมีการปิดทำกำไรฝั่งขาขึ้นนั่นเองนะคะ ก็จริงๆอ่ะก็เป็นทรงแบบมีโอกาส turn เป็นขาลงนะคะ แต่มันมีจุดผ่านแดนหรือว่าจุดวัดใจของเขาอยู่นั่นเอง ก็คือตรง LMA 200 นี่นะก็ติดตามดูว่าแท่งนี้จะผ่านไหม ถ้าไม่ผ่านก็ไปเช็ค resistance ข้างบนนะครับ จุดระยะวัดใจข้างบนก็คือ 2049 ไม่ผ่านเดี๋ยวตบลงมาให้สุดๆ แต่ว่าถ้าปีนได้นี่ก็เอาขึ้นไปสักระยะหนึ่งนะคะ เลเวลถัดมาของ resistance ก็ที่เดิมนะ 2050 2060 นะคะ แล้ววันนี้สุดระยะสวิงรายวันด้านบนก็อยู่ตรงนี้ 2071 นั่นเองนะครับ โอเค สำหรับมุมมองราคาทองคำวันนี้ก็ มีโอกาสเก็บฝั่งขา sell สั้นๆได้นะครับ แล้วก็ดูตามระยะ support สำคัญ อย่าลืมติดตามข่าวสารด้วยนะครับ ไอตัวทะเลแดงนี้ก็ยังมีเดือดๆอยู่นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นน่ะเห็นมันลงอย่างนี้ก็ไว้ใจไม่ได้อยู่ทีเดียวว่าอาจจะเหวี่ยงขึ้นนั่นเองนะ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย